ปรับปรุงให้เล่นกับ ให้เล่นใช้แทนกีตาร์
สวัสดีค่ะ ได้เจอตัวจริง ใช่ อร่อยมาก เขาบอกว่ามาจากเชียงรายอ่ะ ไม่รู้หลังรถอาจารย์หรือเปล่า
แรงบันดาลใจอยากจะสร้างสรรค์งานศิลปะ ครับ ผมก็อยากให้
คำว่าวิถีพุทธก็คือนะฮะก็คือเส้นทางที่เป็นพุทธที่มีลักษณะของความเป็นล้านนานะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะบรรดาศิลปินทั้งหลายก็ไม่ต้องไปคิดมากนะฮะใครถนัดด้านไหนนะฮะนะ ถนัดด้านไหนทำมาให้เต็มที่นะ
แบ่งปัน นี่เป็นกิจกรรมทางศิลปะเพราะว่า ศิลปะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของมนุษย์ประเทศชาติของเราอย่างของเขาในถึงวันนี้ บ้านเมืองของมันเหงา คนเหงามันหนักคนโลภมันหนักคนบ้าวัตถุบ้าอขอแต่งนักบอกว่ารัฐบาลบอกว่ารัฐมนตรีบอกว่าข้าราชการบอกว่าอย่าง เอกชนมัน บอกหลอกแหลงคนโกงบ้านโกงเมืองประสาทกินเอาแต่เงินแต่ทอง เพราะอะไร เพราะว่ามันขาดสุนทรียภาพคือความงาม ความงามก็คือสิ่งที่ ทำเพื่อจิตใจของมนุษย์นั้น มีความฉลาดทางอารมณ์ความฉลาดทางอารมณ์นั่นก็คือการใช้อารมณ์เป็นเรื่องสำคัญการครอบครองอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นการมีอารมณ์ที่ดีมีอารมณ์ที่มีความสุขกับงานศิลปะกับศิลปวัฒนธรรมของชาติกับธรรมชาติหันความงามหันพระอาทิตย์ขึ้น หันพระอาทิตย์ตกหันกระแสน้ำที่พลิ้วไหวโดยสายลมที่พัดเฉยๆในบรรยากาศอันงดงามมีกาแต่ถ้าเข้าเรื่องวิถีพุทธน้อยสำหรับ มีศิลปินอยู่ที่นี่หลายคนขอบอกคือพี่น้องเขาคือไปบอกเพื่อนฝูงว่า จะไปขึ้นนัก วิถี พุทธ ล้านนาเนี่ย คืออารมณ์จำไว้อารมณ์รูปแบบอย่าฟิกว่าจะต้องมาเขียนคน หูอยู่แล้วมันเองเนี่ยอย่าง ตรง มิงมิงแสงกลมเดินไปในวัดหลอกโบสถ์คอยกลมลอยหน้าตั้งกอเจดีย์ทราย นี่บอกเลยขบวนนั่นขบวนนี่แห่กันแห่พระสิงห์แห่ แห่กาย เดี๋ยวจะไปเหงา ขอร้อง น้องหนุ่มจะไปเหงาจะไปเกิดแค่นี้ตรงนั้นนั้นเราต้องคิดว่าอารมณ์เกี่ยวข้องอารมณ์ใน หลังอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับ พุทธศาสนา ดังนั้นมันคืออย่างมันคือความศรัทธาความศรัทธามันจะการแห่พระ แห่พระเงาแห่มองมองมองเป็นเงาไปเป็นแถวหมู่บ้านนั่นแหละมันจะได้แสดงถึงอารมณ์อย่างสักอย่างมันคือคนว่าภาพประกอบ ภาพประกอบดังนั้นงานศิลปะมันจะต้องมีอารมณ์อารมณ์มันจำเป็นต้องรูปแบบ ที่บอกเรา อารมณ์อาจเป็นสีเฉยๆเป็นบรรยากาศเฉยๆในแง่มุมบางแง่มุมที่เขา ขึ้นมา อย่างเช่นเขาหันรูปถ่ายดีๆก็ที่คนถ่ายตุ๊เจ้า คนถ่ายตุ๊เจ้าอยู่ ยืนอยู่ใน จ่องของประตูหน้าต่าง แล้วจัดแสงดีๆแล้วก็ทบไปหันจิตกับฝาผนังอยู่ข้างหลัง ตุ๊เจ้าองค์นั้นหน้านิ่ง สงบบรรยากาศน้ำตาลโคมแดง ข้างหลังมีหูบาดพิษทองน้อยๆโอ้โห โอ้โห มันสุดยอดมันได้อารมณ์นะที่ผมว่าศิลปะคืออารมณ์ไม่ใช่ศิลปะคือ ภาพประกอบเงางาม ดังนั้นจำไว้ว่า งานศิลปะนั้นจะต้องแสดงอารมณ์เป็นเรื่องใหญ่ การที่เขาบอกเรานักรถไฟจึงไร้อารมณ์ ทำให้เข้าใจเฉยๆแต่ไร้อารมณ์ดังนั้นงานศิลปะวิถีพุทธเนี่ยเป็นอารมณ์เป็นเรื่องใหญ่ อย่าเขียนวิถีพุทธออกมา อย่างดิสโกเทค คิงสวย ไล่ออกไปตั้งแต่แรกแล้วโผล่มาปั๊บวิถีพุทธโอ้โหสีคิงหวานเย็นมาขนาดนั้น ไปแล้วจึงไปก่อนต่อที่วาดเหมือนจะได้กระจ่างที่ไปก่อนแหละที่ออกไป คัดออกก่อนดังนั้นสิ่งแรกที่รูปวาดผ่านมา โอ้โห อารมณ์ของวิถีพุทธมาทันที เปิดห้องอารมณ์มาก่อนรายละเอียดดูทีหลัง
ก็สามารถแวะมาได้นะคะที่บ้านของศิลปินแห่งนี้เฮือนศิลปินนาชานั่นเอง